สวัสดีครับ วันนี้ก็ คืนนี้ก็ว่าจะเปิดบ่อปลาดุกหน่อยนะครับ เลี้ยงมาหกเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงทุนสักบาทหนึ่ง ที่ค่าอาหารไม่มีเลยนะครับ ไม่มีอาหารสักบาทเดียว ก็คือ มีแต่ค่าลูกปลาแล้วก็ค่าทำบ่อ อันนี้กินเศษอาหารจาก จากที่ว่าเหลือจากเนี่ยครับ เป็ด เศษอาหารที่เลี้ยงเป็ดนะครับ ที่เหลือนะครับ แล้วก็ อ่า เลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบง่ายๆครับ อันนี้ปล่อยมาหกเดือนนะครับ เร็วนะครับ แป๊บเดียว อันนี้ อันนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็จะ จะลองดูว่าจะเหลือกี่ตัวนะครับ เพราะว่า อ่านกกินไปครับ คุมคุมไม่ทันตอนตอนลูกปลายังเล็กอยู่ นกกินไปเยอะเลย นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ครับ ปล่อยไปสามพันตัว บ่อนี้ นะครับ ก็หกเดือนแล้วครับ เดี๋ยว คืนนี้ คืนนี้ก็จะลองเปิดดูนะครับ ว่า ว่าได้ ว่าได้สักกี่ตัว นะครับ แต่ก็ เลี้ยงแบบว่าไม่ได้หวังอะไรครับ ให้มันกินเศษอาหารครับ ปลาก็ โตดีนะครับ โอเคอยู่ แต่ว่ามันต้องเลี้ยงเยอะกว่าบ่อดินนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในดิน ในดินมันจะมีพวก สารอาหารเยอะกว่า อันนี้มันเป็นบ่อปูน แต่เราก็ใส่พวก อ่าเศษอาหารลงไป เลี้ยงนะครับ เลี้ยงแบบว่าลดต้นทุนนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไร ก็จะลองดูครับ เพราะว่าเห็นว่านกมันกินเยอะ ปิดไม่ทันนะครับ คุมไม่ทันนก นกมันลงมากินเยอะ แล้วก็ แล้วก็มันก็ตายไปบ้าง เพราะว่าเราเลี้ยง เลี้ยงดีเกินไปครับ ให้กินเยอะเกินไปครับ มันก็กินท้องแตกตายเลย นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะลองเปิดนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ ก็ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ลอยหัว